นี่เรามากินข้าวที่นี่นะจ๊ะ ร้านแถวนี้อร่อยมากเลยก๋วยเตี๋ยวได้กินแล้ว มีพริกน้ำปลาคุณหลวงชอบพริกน้ำปลา อร่อยไหม
อร่อยดี
อร่อยดีมากินอีกไหม อีเย็น
กะเพราหมูสับ
โอเค อืม
สองไข่ดาวหนึ่งคะน้าหมูกรอบหนึ่ง
นี่แล้วก็มีน้องนกด้วยน้องนกน้องนก น้องนกเดินมาทำไมเนี่ย น้องนกขึ้นมาทำไมจ๊ะ สถานที่น่านั่งมากร่มรื่นมีต้นไม้ด้วย ต้นไม้หลากหลายเลยต้นไม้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  ไอ้อ้วน ดูดูดู มีต้นมะม่วงอ่ะ ดีมะม่วงไม่ไม่มีลูก ถ้ามีลูกตกใจชัว
ขาหมูเป็นกับเนี่ยเอาข้าวด้วยไหม
เอาด้วยค่ะด้วยด้วย
ข้าวถุงเนาะ
ค่าข้าวถุงหนึ่ง เดี๋ยวไม่มีข้าวกินนะ <laughs> เอาแต่กลับไป อืม แม่ค้าน่ารัก
เดี๋ยวไม่ใช่หมูกรอบปัง
ลูกค้าเยอะ
กะเพราหมูสับ
อาหารเยอะแยะ
กะเพราหมูสับสองไข่ดาวหนึ่ง
ร้านดูนะ
กะเพราไอ้คะน้าหมูกรอบหนึ่ง
ขายให้ฉันหน่อยเลย
กะเพราหมูสับนะสอง
อันเดอร์โพลี อร่อยมาก ติดใจถูกใจได้กินแล้วกินสองอย่างเลยกินทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำใสแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก อร่อยอร่อยแล้วก็สั่งกลับบ้านด้วยนะแต่สั่งเป็นข้าวขาหมู ข้าวขาหมูกับต้มจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมู เข้าป่า เอาไปกินที่โรงแรม แม่ค้าน่ารัก
อันนี้อันนี้ร้อยสิบบาท
ค่ะนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวสองอีกร้อยนึงเป็นสองร้อยสิบบาท
ของผู้ชาย
ของพี่ผู้ชายนี่เขามีนี่ไหมไข่ดาว
ค่ะไม่มีค่ะกระ
สองร้อยสิบบาทเป็นสองร้อยหกสิบ
เอาอะไรนะกระเทียมหมู
น้ำสองสองร้อยแปด สามร้อยสิบบาทจ้ะพี่
โอเคค่ะนี่ค่ะ
สามร้อยสิบบาท
อันนี้ช้อนเชิญมีให้นะคะ มีช้อนใช่ไหม
มีค่ะหนูใส่ไปแล้วนะ
โอเค
สามร้อยสิบ
เดี๋ยวไม่มีอะไรตักเดี๋ยวต้องใช้มือกิน <laughs> โรงแรมนี้ไม่มีช้อนให้อืม นี่ ซื้อกลับไปด้วยดูขาหมู มีกระเทียมให้ด้วยเนี่ย น่ากินมาก ความอร่อยอร่อย อร่อยมากเลย
อ่าขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ให้ทิปแม่ค้าห้าสิบมารับทิป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากให้ทิปแม่ค้าด้วย อืม ไปบ๊ายบาย